ผมไม่เล่นเกมนี้กัน เห็นมันนานแล้วแต่ไม่เคยเล่นเลย อืม
ทำไมคุณชายถึงไม่ตอบโต้เลยอะ
ดูว่าดูน่าสงสัยสุดเลย
วางใจเถอะ
ดูหายละ
เพราะแค่ยังเชียวให้แน่ใจก่อนว่าคงแท้มีอยู่จริงกระบวนท่า
ชิบหายละ โอเค ผมไม่เคยเล่นนะทุกคนผมเพิ่งจะใช้ตัวเนี้ย นานแล้ว เราใช้ท่านี้ มาแล้ว เอววิวเรือปังปุงปุง วิว ปัง
นี่จะสู้แล้วเล่นอะไรจับกันแน่เนี่ย
ปุงปิง
ก็ได้ เอาจริงเหรอ
ปวดเป็นหรอมันมัน อ่ะ เอ้ยเอ้ย yeah นึก เออขอ คำขอบเป็นเพื่อน อืม โอเคแอดมี เนี่ยอ่ะ <laughs> เกือบตายอ่ะ อุ้ย
เจ้าตัวแสบ
ไอ้กาโล
กลับไปตบกรมันย้อนสอนข้าซะหน่อย
เอ้ยไม่ใช่กาโลไอ้ซุยรีรีเวท
จะลองมือละ
อ๋ออะอีเออ
ข้าแพ้เจ้าแล้ว ขอสู่หก สวัสดี
อืม
วิ่ง
เฮ้ย
แพ้แล้วเนี่ย
ระเบิด
ข้าคงแซ่ช่วยเซาหลินไม่ได้แล้วขอโทษนะ
เห็นแล้ว
อายอายเฮ้ย
อื
หมาแสลง
ม มึงคิดว่าตัวเองจะทำเพื่อนข้าล้มเหรอ เอ้ยไอ้โบ
ดูสิว่า จะเรียนรู้เพลงกระบี่ง้อไม้ได้แค่ไหน
โบ ระ นี้ดีกว่า
มิกจ้องคือศัตรูที่ฆ่าท่านพ่อ แต่เราจะทำร้ายนางไม่ได้ ไม่งั้นจะยิ่งจองเวรกันไม่เลิก เราจะทำยังไงดี
ต่อให้เจ้าไม่ยอมใช้อาวุธ ข้าก็ไม่ปราณีต่อเจ้า
เจ้าสำนักมิกจ้อง โปรดชี้แนะด้วย
ไม่ว่าเจ้าใช้อาวุธอะไร จะต้านทานกระบี่อิงฟ้าไม่ได้
พูดมากนะ ใช้เจ้าแล้วกัน
อืม อ่ะ
ปล่อยข้านะ
ลูกเกียรติ โอ้ my god แหละ ไอ้กอดเจ้า
เวลาที่ดีขอโทษด้วย
อืม ไม่เป็นไรบ่ มาทำอะไร เฮ้อ ลือผิดตัว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอืม เออ เดี๋ยวตุมีครับอืม เอกบิด เอ้ยมึงมาทำอะไร โอรา โอ้ no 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 อ่ะ วิว
เจ้าสำนักบิ๊กโจ้
จะมีอะไร
จะลองดูแล้ว
ฮะ อวด อื
แม่นางจีเยีย
ม ฮะ
นำยอดกระบี่เล่มนี้ ไปคืนอาจารย์เถอะ
อะ อุ๊บ ouch อืม
ฆ่ามัน
Sorry บอ
ลูกศิษย์ง้อไม้คนใดฝ่าฝืนไม่เชื่อฟังอาจารย์ต้องตายไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
อืม อืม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  อุ๊บ บับ อืม ปะปะไปเดี๋ยว อ่ะ เอ้ยพี่ติ
กันถ้าเทียบกันนี่ขี้เหร่สุดป่าวะใช่ปะแต่เราให้เบอร์หนึ่งเลยนะเสี่ยวเจียวเนี่ย
อืม เออสีเจียวมันน่ารัก
เออเสี่ยวเจียวมันน่ารักเมื่อกี้มันลุ้นนะมันไปมันไปบีบแขนไอ้ไอ้ผู้เช็คเชียร์ใช่ไหมเชียร์มันเหล่มองแล้วมันทำแบบมือเมินอ่ะมันทำแบบไม่รู้ไม่ชี้อะแต่มันปล่อยมือออกมันมันลุ้นไง
เออ
คุณชายท่านนี้สู้แทนเม้งกาจนได้รับบาดเจ็บ หากท่านยังยืนหยัดสู้ต่อไปข้าเอียเซียวและอุยเจียงเชี่ยก็จะขอสู้ด้วย พวกเรากลับ
ไม่ไม่อยู่แล้ว กลับบ้านดีกว่า กลับวัด
กลับกลับ ยาโอสถทองนี้ อาจารย์ข้าเตียสันพงปรุงด้วยตัวท่านเองรักษาแผลภายนอกได้ดีหากไม่รังเกียจยกให้มันห้ามเลือดเถอะอืมแล้วถ้ามันเป็นยาพิษล่ะศิษย์บูตึงเรายึดความจริงใจเป็นคุณธรรม
เออ แบะ
คุณชาย
ดูเหรียญน้อยบ่
ท่านลุงรองไม่ทำร้ายข้าแน่นอน เจ้าคือบอกกี้เหรอ ที่แท้เจ้าคือบอกกี้ ท่านลุงรอง โตขึ้นมากจริงๆลุงรองแทบจำเจ้าไม่ได้เลย ศิษย์พี่ใหญ่บอกกี้ยังไม่ตาย ท่านอาและท่านลุงทุกท่าน อาจารย์ปู่สบายดีใช่ไหม ตอนนี้ท่านสบายดี ท่านบ่นถึงเจ้าทุกวัน เอาไว้มีโอกาส เจ้าค่อยไปเยี่ยมท่านนะ
อืม
คุณชาย
บอกกี้บอกกี้
บอก กี้ บอกกี้บอกกี้
พวกเรากลับเถอะ ไม่อย่างนั้นสำนักอื่นจะคิดว่าบูตึงสมคบกับเมงกา ฝากทุกท่านดูแลเขาด้วย พวกเรารีบไปเถอะ รบกวนด้วยนะ เมงกายังยืนชั่วนิรันดร์ เมงกายังยืนชั่วนิรันดร์
แล้วภาพปอโปงชนะ
แล้วพอ
อืม อะแฮะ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 
แม่แม่
ชมมาสิ
ยา
แม่
อื
บอกกี้
ม
จุบแล้ว
หลานรักของตา
อื้อหือผัว
นึบ
เป็นความผิดหลานเองที่มาช่วยท่านช้าไป จนท่านต้องเจ็บหนักเช่นนี้
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เจ็บแค่ไหนตาก็ ตาก็ทนได้
คุณชาย
N O
ในที่สุดก็ฟื้นแล้วท่านสลบไปตั้งสามวันสามคืนนะ
O B
ท่านดื่มน้ำก่อนค่ะ
นึบ
หวังว่าคุณชายเตียจะช่วยเม้งกาอีกสักเรื่อง
ขอเพียงไม่เกินความสามารถข้าก็ยินดี
คุณชายเตียกอบกู้เม้งกาได้
ฮะ
สมควรยกย่องสรรเสริญข้าเย่เซียว
ไม่
ขอให้ท่านรับตำแหน่ง เป็นประมุขเม้งกาคนที่สามสิบสี่ด้วย
ลุกขึ้นก่อนเถอะ ท่านตาลุกขึ้นเถอะ
ท่านประมุขสั่งให้เราลุกขึ้น
รับบัญชาท่านประมุข
รับบัญชาท่านประมุข
หนึ่งเดือนต่อมา